สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องผู้บ้านดารา Channel แล้วครับ ในมื้อนี้พากินชอยจุ๊ครับแซ่บครับ นี่แหละชอยจุ๊ มาเด้อครับเด้อแซ่บๆนำกัน ข้าวเหนียวพร้อมครับ เอิ้นว่าพันตับมึง อืมพี่น้องเอ้ย ครับมาพันตับแซ่บๆแจ่วขมๆ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ชอยจุ๊อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อือพู้นน่ะ เด้อพี่น้อง อย่าดราม่าเด้อครับกินดิบครับ ธรรมดามันแล้วแต่คนมักเด้อครับเด้อ มักไผมักมันครับ สดๆเลยครับ เนี่ยสดๆ เป็นอาหารสิงโต มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันได้อมื้อนี้ชอยจุ๊ เพียขมๆคักกันเลย เข้ากัน แปงปี้แปงปี้ครับ มันตับพี่น้อง ตับหวานๆนะครับ แซ่บครับพี่น้องเลย ลาบสุกพี่น้อง ลาบสุกก็มี อืม แซ่บๆพี่น้อง นี่ไฟดับ <coughs> ไฟดับก็เลยหาเมนูมาเฮ็ดกินนะครับ หาเมนูแซ่บๆมาเฮ็ดกิน ตับสดๆพี่น้องเลยผม ตับหวานๆ จุ แซ่บๆด้วยมื้อนี้ ย่านไม่ดับพี่น้อง
มีหยังน้อมื้อนี้
อืม
ชอยจุ๊บ่จ้า
ชอยจุ๊
สวัสดีค่ะ อืม ชอยจุ๊ปะนะ แซ่บบ่ พี่แม่กินดิบบ่เป็นจ้ะพี่น้องกินลาบสุกจ้ะ
อืม ตับหวานๆพี่น้องเอ๋ย อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มักไผมักมัน มื้อกินดิบนะ กินแต่สุกเลย
ตำจองพี่น้อง
มื้อนี้เงียบดีพี่น้องไฟดับ เจ้าพากัน ลังออกไปนอกบ้านเบิด อืม ต้นโกดังต้นนี้ก็ต้นใหญ่แต่ว่า ต้นนั้นยังน้อยๆอยู่
มาจากมืดๆจ้ะพี่น้อง แปดโมงหอดหกโมงแรงจ้ะ เสียงอะไร นี่คือจังปลากระโดด
อืม
เนาะ
กินบ่พอ ค่อยอยากบ่น
เป็นแบบ
เผ็ดแล้วพี่น้อง
<laughs> นั่นยังมีร่มให้เราอยู่เนาะ
อืม โอ้ย
อ่อนแห้ง
แดดบด ฝนตกให้บนฮ้อนๆเนี่ย ฝนก็จะเริ่มซาแล้วเนาะ สิเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง มือตายเลยมาปลูกใหม่ มันโดนฝน
อืม คนร้ายไม่ตาย อืม
แซ่บครับพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ลายถ้วย เหลือแต่ลายจานเนาะ
หมดเรื่อง
แซ่บครับพี่น้อง ใครบ่ได้กินก็ไปเฮ็ดกินอยู่บ้านนะครับเด้อ ชอยจุ๊แซ่บๆอาหารเขาเอิ้นอาหารสิงโต กับลาบหนึ่ง มื้อนี้ <coughs> ก็เลยเฮ็ดชอยจุ๊กินซื่อๆครับ
เนาะจ้ะ
ครับคลิปนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ
จ้ะ
เพื่อจะมีกำลังใจให้คลิป
เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ชมอีกจ้ะ ก็ฝากช่องในเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ติดต่อ
หนึ่งพี่น้องเดี๋ยวจะไล่ถ้วย ไล่จานแล้วประเทศนี้